ข้าวของกูแล้วก็โควิด แล้วกูมาใช้มันเนี่ยบอกโอ้โหพ่อเยี่ยม
กูขับจากลพบุรีมาอยุธยา
ไม่ได้อะ
ทางมอเตอร์เวย์
ได้ไหมเนี่ยเออ
แล้วที่พ่อติดผมไปสามหมื่นน่ะ
เฮ้ยวันนั้นก็สามพันห้า
เฮ้ยบอลผัดใครหัวใครอ่ะ
ขายเบอร์จะไม่ได้ขาย
ไอ้ท็อปหัวไม่โดนเหี้ย
ตั้งแต่ออกเงินนี่เดินก็ไม่เป็นเลย เดิน
ส่งดาวได้แล้วเนี่ย อืมนี่เนี่ย
มีคนส่ง
เยี่ยเจนไม่รู้เลยกูบอกให้รีบแต่งหน้าโจ้ก็มีตะบอยอยู่
เพจ
ได้
ครับ
ที่ยี่สิบกูไปให้
ไป ห้าพันเลย
ไปจริงเนี่ยเพราะว่า
จริงปะเนี่ย
วันนั้นกูไม่ได้ไปเดียวก็ไอ้บอลเขาเล่นกัน
มึงลองกดส่ง
ที่วัดเกาะ
พูดจริงนะ
เขาก็เออเขาบอกว่า
ก็มันขึ้นอยู่
เขาเอาสองคน
เอาดี
อีไหนมันไม่มีมันมีแค่นู้นที่
ๆอะไรอ่ะ
ส่งดาว
มีอะไรนี่ไง
ไอ้นนท์มันบอกไม่มี
เปิดใช้งานได้แล้ว แต่ต้องไปตั้งนี่ไง
ไอ้นนท์บอกมาแล้วออกมาแล้ว
เอาออกมาอ่ะ
ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ ตอนนั้นที่เราไลฟ์และตัดไง
หาข่าวว่าคืนนี้เล่นที่ไหน
ใช่ป่ะเราไม่รู้ว่ามันเป็นลิขสิทธิ์เราก็นึกว่าเป็นเป็นเพราะดาว
ส่งได้แล้วเนี่ย
มึงลองส่งไง
ส่งไม่ได้เราไลฟ์อยู่ ส่งดิลองลองส่ง
มันไม่ขึ้น
ดวงเท่าไหร่วะมา
ใครวะวะลานะจ๊ะ อยากไปหามาเลยครับ
ใครจ่ายค่าไอติม
เขาตั้งรูปหนูนี่ว่าเนี่ย
ฮะ
ตั้งรูปหนูวิวาเนี่ย คณะพี่เนี่ย
ตาดีขนาดนั้น
เนี่ยคือเขาตั้งรูปหนูเนี่ยเห็นไหมคนเนี้ย
เออเยี่ยมึงเก่งเนาะ
ใครอ่ะ เล่นที่ไหนเล่นที่
โอเคครับ
โรงลิเก ช้างสามเสียน เล่นที่ช้างสามเสียนนะครับ
ไหนบอกบอกใครใครส่งดาวได้ลองส่งมาให้นี่จะเป็นยังไง
เออส่งสิ ลองส่งสิ
กูปวดตั้งแต่มาถึงเลย
เดี๋ยวสิ
บ้านเจ้าภาพ บ้านเจ้าภาพอยู่ไหนล่ะ
ไม่ชอบพี่บ้านเจ้าภาพ เนี่ยในกอพงอะเดินเข้าไปเลย
หน้ามาดิเอาเอาไอติมป่ะ เอาที่ สวัสดีครับ อยากไปหาจังมาเลยพี่ พี่วรัตยาเขาเป็นโควิดเขามาดูได้ปะ
ได้มั้ง
เออ มันมันไม่มีแล้วเนาะ คนดู มันแบบปลดแล้วอะนั่งดูได้พี่ใส่แมสไง
ดูได้มาเข้ามาหา
เฮ้ยแต่ว่าเขาก็จะตบรางวัลคนละสามพันอะเข้ามาได้ปะ
ได้ต้อนรับอย่างดีเลยจะกินอะไรก็บอก
พี่
น้ำเนื้อผมซื้อให้
พี่ผมมีที่นั่งยังล่ะจะได้
เออ พี่วรัตยามาเลย
กูกูกลัวเขาไม่มาบอกกูเอาสองพันห้าพอ
มีที่นั่งยัง
เออ
สองร้อยเอาแล้ว
น้องบิวสวัสดีพี่สมิลันนะครับ
รับร้อย
ที่ร้อยกว่า
หนูไปรอดูคลองชะโด โอเคครับ
เฮ้ยง่วงเขาแล้ว
กลับไม่กี่ก้อน
ส่งดาวกันได้ไหมครับ ส่งดาวได้ปะ
ก้อนละร้อยบาท
เห็นพี่ป้าเห็นเห็นพี่ เห็นพี่วรัตยาเห็น เห็นนะครับ เล่นที่
ยิ้มอะไรไม่เยอะยิ้มไม่เยอะไม่ยิ้มไม่เยอะ
สมุทรปราการ ฮะ
ครับ ยิ้มสแมัทขาดกัน
ดึงขาดเลย
โอ้โห
เขาลมดียังไงเจ้าภาพ
ชัยการ
ได้จอด
สวัสดีครับไปฟ้าเข้ามา ไฟฟ้าสุดที่รัก
อย่าไปคุยกับมันอีปายอ่ะคบไม่ได้
เพราะว่า เดี๋ยวตรงโน้นเดี๋ยวเขาไล่อ่ะ
บู๊
นี่สามคันไปจอดได้เมื่อกี้เขาบอก
ตรงไหนครับ
ตรงไหน
หน้าบ้านเจ้าภาพเลย
หน้าบ้านเจ้าภาพ
ใกล้ไหมครับ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เนี่ย ซอยไฟไปถัดไปสองซอย
ไปอีกซอยหนึ่งที่ไปเข้าน้ำมาไกล
เหรอ
ถัดไป
ใครใครจะ
ไปกอด
สองซอย
ไกลกว่านี้
ขวดคนแรกเลย พี่วรัตยาบอก
อะไรนะ
เขาจะไปกอดพี่คนแรก
ขอบคุณมากพี่
<laughs> เขาเป็นโควิด ต่างบอกว่าท้อใจรถติดมาก
รถไม่ติดก็รถเสียเลย
สั่งมาปะ สั่งมาปะสั่งไม่มาหรอกวันเนี้ย
เออ พี่นกน้อยบอกว่าอยากไปดูจังเลย พี่ท็อปพี่นกน้อยบอก
มาเลยพี่
โอ้เข้าไปแล้ว
เฮ้ยชัยการ
ยังเฮียวากันด้าเข้าไปแล้ว
ชัยการออกไว้ปะวะ
ไปห้องไอ้เหี้ยไปขี้มา
หูออกไว้ปะวะ
แม่โคบอกอาจารย์ตอนนี้ขอเรื่องบัวขาวนะ เท่าแก่ไพรัตบอกมึงอย่ามาขอเหี้ยอะไรกูขอไปแล้ว เงียบ
ทะเลาะ
เงียบสนิทเลยทอดปลาสนิทเลย ทอดปลาสนิทเลย
ฝนตกไหมไม่ตกครับ
อ้วกไววะ
ยี่สิบกม
อะไรอะ
ยี่สิบกม
อะไร
ใช่ดูออกใครวะ
ก็เอาที่เขาบอกใครบ้างเล่า
ออกไอ้ไอ้ลอยกระทงไง
พี่ใช่ไหมเออ
เราเคยลอยกระทงคู่กันอยู่
มึงจำไม่ได้ครับเพิ่งเล่นมาสองวันที่แล้ว
เออลอยกระทงคู่กันอยู่อ่ะ
อ่ะแล้ววันนี้จะเอากระทงที่ไหนอ่ะ
ถึงแล้วนี่ไงนี่ไง
ไอ้เหี้ยมัน
ไอ้เหี้ยอยู่ไปถึงปีใหม่ใช่มั้งมึง
กำไรไม่มาเนี่ยแม่เหน็ดเหนื่อยจากงานนี้มามากแล้วเลยเนี่ยกูเลยเนี่ย
ดูหน้าเอ็มหน่อยสิ
สวัสดีครับ
เขาบอกไปดูหน้าเอ็มหน่อยสิ
สวัสดีครับตอนนี้หน้าใสๆ
อืม
หัวใจซื่อๆ เป็นกำลังใจกันด้วยนะคร
จะอ้วก
ับ
สวัสดีครับทุกคน
อารมณ์ดีเหลือเกินพวกเรา
เทมทำสีผมใหม่เหอะ
เออเดี๋ยวดิสีหลุดอยู่ แต่ยังน้อยก็ดีดูดีกว่าท็อปอ่ะ เดี๋ยวดูดิหัวหัวคู่หัวหัวใกล้กันดิหัวหัวใกล้กันเนี่ย ที่หัวใกล้กัน
ธรรมดา โอ้ไอสัตว์หัวงอก
จะไม่ไปแล้วเนี่ยรถติดเกิน
โอ้โห
ต่างบอก
ชอบแล้วไม่ชอบ เยอะสงสัยต้องโขกมัน
กูว่ากูนึกว่าเยอะแต่กู
โอ้โหกูก็เยอะน่ะ
ต่างบอกว่าจะไม่ไปแล้วรถติดเกินคนท้องก็จะเป็นอย่างเงี้ยอารมณ์แปรปรวน
ใช่ลงแปรปรวน
เฮ้ยเขาแท้งมาแล้ว
เฮ้ยเขาทำแท้งมาแล้วเนี่ยเขาบอกไม่มีพ่อบอกไม่มี
จริงเหรอ
เอาเหรอ
พ่อทำแท้งมาแล้ว
ทำแท้งเลยเหรอ
แท้งแล้ว
พี่ตังดูปากผมนะครับ
ลูกไปต่างแล้ว
กินไหม
ลูกนักร้องหรือว่าเป็นลูกชาวบ้าน
เออระวังลูกออกมาเป็นใบ้นะ
ทำไมอ่ะ
ก็อีเนอร์ไง
เหี้ยอะไรของมึง
แต่ผมก็ได้ว่า ขนของเนี่ย
เล่นที่สมุทรปราการครับ เอฟ ซี พี่เบิร์ดกับน้องเจนน้องเจนมานะครับวันนี้
น้องเจนมานะครับวันนี้
ฝากรางวัลออนไลน์ให้น้องเจนได้นะคะ
อ่ะ
น้ำหนัก
ต่างบอกว่านนท์มาทำไม
ใครวะ
อันนี้บอกว่าหล่อมากเอ็มใครพี่พี่เอ็ม
คำครับไม่รู้จักไม่ก็ไม่มีโปรไฟล์อ่ะ
ไม่มี ไม่มีโปรไฟล์
ขอบคุณครับ
แบงค์อยู่ไหน
แบงค์อยู่ไหน
น้องแบงค์ยังไม่ถึงเลย
ใช่ใช่
วันนี้แสดงที่สมุทรปราการนะคะสวัสดีครับพี่อ๋อย เดี๋ยววันนี้ชม ไลฟ์สดทางเพจของ
ถาวร
เอ่อ
อย่าไปแชร์
สามีน้องตังสามีน้องตัง
อย่าไปแชร์นะเพจถาวรนะ
ทำไมอ่ะ
แชร์บ้านมอทวีอย่างเดียวพอ
เออ เพจเพจถาวรคนติดตามสิบแปดคน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเขาเห็นเขาโพสต์หลายพันแล้วอยู่
ตรง
ตรงไหนพี่ลิต้าถาม
ตรงไหน
ตรง
ทางสาม
ตรง
มันอยู่ซอยอะไรอ่ะ
เสียน
ใกล้ๆช้างสามเสียนอ่ะ
ซอย
ใกล้ๆ
เจ็ดสิบเอ็ด
ซอยซอยนาคนิวาสเท่าไหร่อะ
เจ็ดสิบเอ็ด
ซอยอะไร
เจ็ดสิบเอ็ด
นาดอะไรนะ
อะไรเจ็ด
ฮะ
แถวแถวช้างสามเสียนเลยครับ
นาดอะไร ขวดแต่ว่านาดอะไร
นาคนิวาส
ดูหน้าไหนหน่อยครับอยู่นี่ครับ
ใช่เหรอ
มันซอยอะไรวะ
พี่ตะวัน
นาดอะไร
หน้าสุนทร
เออนาดนิวาสกูว่านาดอะไร
หน้า หน้าสุนทรสิบเจ็ดครับ
คล้ายๆกัน
สิบเอ็ดเหรอสิบเอ็ดนะครับแคบมากครับ
ดูหน้าไหนหน่อยสิ
นี่ไง
สิบเจ็ดใช่ไหม
คนไลค์
คนไลฟ์จะไปหรือเปล่าไม่รู้
นี่เดี๋ยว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 หันกลับมาดิคนไลค์ครับ
รำคาญอ่ะ
อะไรนะ
คนไลค์ครับ
นารถสุด อารมณ์แปรปรวนรำคาญถาวรไม่ทำกันบ้านไง
อืม
ก็ต้องทำไรเสร็จ
พรพันธ์สวยมากขอบคุณครับไม่รู้เหมือนกันเขาเขาไม่เห็นหน้า
ใครเนี่ยไม่รู้จักเปล่า เอฟซีพี่เปล่า ฮะเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้น่าจะมีอยู่
เดี๋ยววันนี้เต้นม้าก่อนใช่ไหม
ใครไม่มีก็ถามไม่เกี่ยว
ว่าอยู่แถวบ้าน
ได้ครับ
เดี๋ยวก็ลื้อรถ
นาดนิวาสอยู่แถวบ้าน
ทำไมอะ ซ้อมเหรอ
ขอบคุณสองร้อยท่านครับ
อยู่ไหนอะ
ซ้อมเหรอ
อ่ะของกู
พูดอะไรก็ออกเสียงดิ
อย่าอย่าพี่ขวดไม่ต้องอย่าพี่ขวดไม่ต้องซ้อมแล้ว
อะไร
ไม่ต้องซ้อมกูเก่ง
พี่เอ็มต่างบอกว่าจะพูดอะไรก็บอกออกเสียงเลย
การไหว้ครูจำ
กินกล้วยทอดเปล่า
พี่ขวด พี่ขวดได้ดูในงานแล้วไหว้ครูป่ะวิดีโออ่ะ
กล้วยทอด
ไม่ดู
ยังฮาเลยพี่
กูเกลียดพี่ตังมากเลย
ทำไมวะเกลียดพี่ตังทำไมวะ
ป้าอุบลป้าอุบลเข้ามา
ไม่รู้
เกลียดพี่ตังทำไมวะ
มันไส้
เออ
กินกล้วยทอดเปล่า
แบตจะหมดแล้วไปก่อนนะบ๊ายบายเปลืองแบต
ไป
ไลฟ์ไปก็ไม่ได้ตังค์บ๊ายบาย